จินตหรา พูนลาภศิลปินเสียงอีสานชื่อดังนำเงินสดมูลค่า 100,000 บาทมอบให้ลุงพล เป็นค่าตอบแทนค่าขนมหลังจากที่ได้รับผลตอบรับที่ดีใน YouTube คนให้ความสนใจให้การรับชมเป็นจำนวนมาก จึงนำเงินมามอบให้ โดยยืนยันว่าไม่ใช่ค่าตัว เพราะพี่จินตหราเพียงเชิญชวนลุงพลมาร่วมงานบุญกัน พี่จินตหราขอบคุณลุงพลมาก แล้ววันที่ 1 กันยา เจอกันในงานเต่างอยจ้า ส่วนลุงพลได้นั่งนับแบงค์ทั้งหมดระบุว่าต้องขอขอบคุณพี่จินตหรา ตนดีใจภูมิใจในสิ่งที่พี่จินตหรามอบให้ ช่วงนี้ลุงพลตาแดงน้ำตาคลอ และขอขอบคุณพี่จินตหราด้วย ตนเองดีใจที่เพลงเต่างอย ปล่อยเมื่อคืนนี้คนดูเกิน 2 ล้านคน ซึ่งเพลงเต่างอยเป็นเพลงที่ดังและติดหูอยู่แล้ว ตนเองก็ขอให้พี่จินตหรามีความเจริญ เชื่อว่าที่คนสนใจ เพราะพี่จินตหราร้องเพลงที่ดังอยู่แล้ว ส่วนที่มีตนเข้าไปแทรกด้วย ก็เชื่อว่าคนก็คงอยากจะเห็นภาพ ส่วนที่ตนเองรู้สึกน้ำตาคลอตอนรับเงิน เพราะตนเองเป็นคนที่ได้รับอะไรดีๆ ก็จะรู้สึกประทับใจและน้ำตาจะไหล เป็นสิ่งที่ไม่คาดหวังว่าจะได้ ส่วนเรื่องเงิน 100,000 บาท ตนเองไม่ได้หวังหรือคิดว่าจะได้รับเงิน ทุกคนที่ติดตามตน ขอให้ติดตามตนไปเรื่อยๆ ทำให้ตนเองมีกำลังใจ ตนก็ดีใจที่ยังมีคนติดตามตนอยู่ นอกจากนี้เรื่องความฝันก่อนจะทราบเรื่องว่าจะได้รับเงิน คือตนเองนอนอยู่ในห้องพระ เมื่อคืนนี้ตนเองฝันเห็นน้องชมพู่ใส่ชุดขาวมายืนยิ้มให้ เหมือนมาแสดงความดีใจอะไรบางอย่างกับตน ตอนนั้นตนเองก็สะดุ้งตื่น ฟ้าก็ใกล้สว่างแล้ว ความฝันไม่ได้เป็นเรื่องราว เพียงแต่รู้สึกว่าน้องชมพู่มาหาลุง หลังจากนี้ตนเองก็คงจะทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้น้องชมพู่เรื่อยๆ